ได้ข่าวนะครับว่าคนไทยเรากินข้าวน้อยลง ซึ่งทั้งที่ข้าวก็เป็นอาหารหลัก เป็นชีวิตของคนไทยมาเป็นพันๆปี
จริง ค่ะ
ผู้คนทุกแห่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกเหตุผลไหมว่าที่ลดลงไปเพราะอะไร
ครับ ความสะดวกสบายนะครับ กินขนมปังกินอะไรง่าย
เออ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือประเด็นสุดท้ายที่วันนี้เราจะคุยกัน
ค่ะ
ว่าคนเข้าใจว่ากินข้าวแล้วอ้วน ตรงนี้เป็นอันหนึ่งซึ่งทำให้คนกินข้าวน้อยลง
อืม เอาอาจารย์หมอทั้งหลายก็บอกเองเนี่ย
ครับ
<laughs> ลดแป้งลดน้ำตาลก็คือลดข้าวลงมาเหลือ 1ทัพพีครึ่งทัพพีมันไม่เกี่ยวข้องกันเหรอคะอาจารย์
ครับ ครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลครับว่า
ค่ะ
ทำไมเราถึงบอกว่าคนไทยกินข้าวแล้วอ้วน อันนี้จริงหรือเปล่า ที่ผ่านมาคนไทยกินข้าวน้อยลงน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตรงนี้มาตลอดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรากินข้าวน้อยลง
ค่ะ
ถ้าข้าวทำให้อ้วน เราควรจะอ้วนน้อยลงใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกใช่ค่ะแล้วก็ว่าจะป่วยน้อยลง
ถูกไหมฮะครับ ใช่ แต่ดูการศึกษาที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโทษนะว่ากินข้าวแล้วอ้วน
อ่าค่ะ ค่ะอ้อ เออ
ข้อมูลที่เมืองจีนมีการศึกษาตั้งหลายอัน โดยเฉพาะในผู้สูงอายุก็มีเทียบระหว่างกินข้าวกับข้าวสาลี
ค่ะ